No Contact Rule ก็คือ กฎของการไม่ติดต่อ No ก็คือไม่ Contact ก็คือการติดต่อแล้วก็ Rule ก็คือกฎนั่นเองนะคะมันก็คือพูดง่ายๆว่าคือกฎของการไม่ติดต่อนั่นเองค่ะ กฎนี้ใช้กับคนที่รักกันแฟนนะคะที่คบกันแล้วเกิดความไม่เข้าใจกันแล้วก็ รู้สึกว่าอยากจะถอยหลังกันคนละก้าวเพื่อที่จะให้เวลากับตัวเองในการที่จะตัดสินใจว่าเอ๊ะความรักความสัมพันธ์ของเราจะไปทางไหนดีหรือว่าเรายังรักกันดีอยู่ไหม บางคนก็ใช้กฎนี้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ สองอาทิตย์ยี่สิบเอ็ดวันหนึ่งเดือนสามเดือนแล้วแต่ว่าจะตกลงกับตัวเองยังไงนะคะหรือว่าบางคู่เนี่ยก็จะตกลงกันเองว่าเราจะแยกห่างกันหรือว่าถอยหลังกันมาคนละก้าวเพื่อที่จะพิจารณานะคะถึงข้อผิดพลาดนะคะที่มันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์กลับมาเป็นคนใหม่นะคะเวลาที่เจอกันอีกครั้งหนึ่งจะได้รู้สึกว่าเออเฮ้ยเราได้แก้ปัญหากับตัวเองแล้วนะ บอกตรงๆว่าครูแอ้ไม่อินกับ No Contact Rule นะคะเพราะว่านะถ้าเวลาที่ครูแอ้เนี่ยนะคะสอนนักเรียนของครูหรือว่าโค้ชนักเรียนของครูเนี่ยครูจะบอกว่าไม่จำเป็นต้องใช้ No Contact Rule นะคะเพราะอะไรนะคะบางทีบางครั้งเนี่ยในแต่ละเคสเนี่ยมันใช้ไม่ได้นะคะอย่างเช่นว่าเคสสามีภรรยาอย่างเงี้ยจะไปไม่ติดต่อกันเลยเงี้ยมันก็ยากใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าบางเคสที่อาจจะเป็นแค่แฟนกันแล้วห่างกันไปหรือว่าไม่อยากติดต่อกันในช่วงนี้ก็ใช้ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าครูอินไหมก็ไม่ได้อิน ที่เอามาแชร์ก็เพราะว่ามีคนถามกันเข้ามาเยอะนั่นเองค่ะ ประโยชน์ของทุกๆกระบวนการมีนะคะแล้วก็มันมีทั้งด้านดีและด้านไม่ดีนะคะซึ่งมันขึ้นอยู่กับว่าเนี่ยเราอ่ะจะใช้ อันไหนนะคะในการทำกระบวนการมันแล้วแต่คนแล้วแต่เคสแล้วแต่คู่นั่นเองค่ะมันไม่ได้ใช้ได้ทุกคนแล้วได้ผลหมดนะแต่ว่าประโยชน์ของ No Contact Rule จริงๆแล้วมันคือการได้กลับมาอยู่กับตัวเองนะคะเมื่อใดก็ตามที่คุณได้กลับมาอยู่กับตัวเองแล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณเริ่มต้นกระบวนการในการรักตัวเองเนี่ยมันจะเกิดประโยชน์นะคะแล้วก็เริ่มต้นที่จะทบทวนว่าเอ้ยเราผิดพลาดอะไรนะคะก็คือทบทวนในทางที่ดีนะทางที่สร้างสรรค์ไม่ใช่ว่ามานั่งทบทวนว่าเออฉันมันไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้หรือว่าเขาไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้นะคะมันไม่ได้เกิดประโยชน์นะคะแล้วก็ ถ้ายิ่งเจอกันใหม่แล้วเนี่ยหลังจากทำกระบวนการแล้วเกิด ไปรื้อฟื้นเรื่องเดิมนะคะหรือว่าไปต่อว่าต่อขานเรื่องเรื่องเดิมนะคะโดยที่ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนตัวเองได้นะคะอันเนี้ยก็ไม่มีประโยชน์นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราแยกออกมาแล้วเราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้นะคะกลับมาพิจารณามีสติมากขึ้นเนี่ยก็ถือว่า No Contact Rule เนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยค่ะ ควรเริ่ม No Contact Rule ยังไงใช่ไหมคะ ก็คืออย่างแรกเลยเนี่ยถ้าเกิดว่าสามารถที่จะคุยกันได้นะ อยากจะให้ตกลงกันดีกว่านะคะ ทั้งคู่เนี่ยตกลงกันว่า เอ้ย เราจะถอยหลังมานะคะ พิจารณาว่าสิ่งที่ความสัมพันธ์ที่มันมีปัญหาเนี่ยเกิดจากอะไร ก็กลับมาอยู่กับตัวเองเพื่อที่จะปรับปรุงแก้ไขนะคะ ใจเย็นลงเนี่ย อันนี้คือเป็นสิ่งที่ควรจะเริ่ม แต่ถ้าเกิดว่าคุยกันไม่ได้จริงๆ เอ่อ มันเกินจะเยียวยาแล้วก็ตามเนี่ย การที่จะเริ่มก็คือคุณต้องตกลงกับตัวเองให้ได้ค่ะว่าเราจะทำ No Contact Rule นะ ซึ่งมันต้องใช้ความอดทน ห้ามไปส่อง ห้ามแอบไปแบบ โอ๊ยตะบะแตก อันนั้นไม่เป็นประโยชน์ หรือว่ายิ่งแบบแยกออกมาจากแฟนแล้วรู้สึกแบบแย่กว่าเดิมเนี่ย อันเนี้ยก็ไม่ได้เป็นประโยชน์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้ No Contact Rule คือการที่คุณจะต้องกลับมาอยู่กับตัวเองนะคะ กลับมาพิจารณาปัญหาและกลับมารักตัวเองใช้สติให้มากและดึงสติออกมาให้มากนั่นเองค่ะ ทุกอย่างแหละมันมีทั้งคนได้ผลและไม่ได้ผล เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องยอมรับผลลัพธ์ของมันด้วยนะคะ ที่อยากจะแนะนำก็คือทุกๆปัญหานะคะที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากตัวเราค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ เป็นปัญหาความสัมพันธ์เนี่ยมันเกิดขึ้นจากคนทั้งคู่ ดังนั้นเนี่ยคุณต้องไม่โทษคนใดคนหนึ่งนะ อาจจะแบบบางคนเนี่ยโทษตัวเองอย่างเดียวเลยนะคะ ก็ไม่ถูกต้องทำให้จิตตกนะคะ หรือบางคนโทษแต่อีกฝ่ายหนึ่งอย่างเดียวเลย ก็ไม่ถูกต้องเช่นกัน ดังนั้นเนี่ย การที่เรามีปัญหาความสัมพันธ์มันคือจากคนทั้งสองคน ดังนั้นเนี่ยนะคะ สิ่งที่จะทำให้ No Contact Rule นั้นประสบความสำเร็จก็คือการที่คุณกลับมาดึงสติตัวเองนะคะ กลับมาพักและดึงสติตัวเองให้มากที่สุด เพื่อที่จะผ่านปัญหาร่วมกันได้นั่นเองค่ะ ก็อยากจะแนะนำให้นะคะ ใช้เวลาในการที่เราจะไม่ติดต่อนะคะ จะไม่รื้อฟื้นปัญหาขึ้นมาเนี่ยด้วยการที่เราจะดึงสติให้ได้มากที่สุดนะคะ เวลาที่เราได้กลับไปนะคะ บางคนเนี่ยกลับไปเจอกับแฟนแล้วนะคะ ใช้ No Contact Rule ได้ผลนะ กลับไปเจอแล้วกลับ ไม่สามารถรักษาแฟนไว้ได้อีก เพราะอะไร เพราะว่ากลับไปเป็นคนเดิมค่ะ ดังนั้นนะคะ การที่คุณจะทำ No Contact Rule ให้ได้ผลก็คือการที่คุณจะต้องดึงสติและเปลี่ยนคนแย่ๆนั้นออกไปเป็น best version นะคะ ในการที่จะไปเจอกับคนรักของคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าคุณเปลี่ยนตัวเองได้ นั่นเท่ากับว่า No Contact Rule มันได้ผลอย่างมากเลย ไม่ว่าผลลัพธ์มันจะได้กลับมาอยู่ด้วยกันหรือไม่ได้กลับมาอยู่ด้วยกันก็ตาม แต่ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดคือการที่คุณได้เติบโตเรียนรู้และมีสติในการใช้ชีวิตมากขึ้นนั่นเองค่ะ